ไปดูเรื่องของก้าวไกลสักนิดหนึ่งไหม ตกลงว่าศาลรัฐธรรมนูญ ให้ขยายนะแต่ให้แค่สิบห้าวันจากที่ขอไปมากกว่านั้นใช่ไหม
ค่ะ ขอไป สามสิบ วันค่ะ
อันนี้คดียุบพรรค
ค่ะ
เป็นยังไง
สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยนะคะว่าคดียุบพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคก้าวไกลยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลา
อืม
ในการยื่นชี้แจงข้อกล่าวหา
อืม
ออกไป สามสิบ วัน แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นควรให้ขยายระยะเวลาออกไป
อืม
สิบห้า วัน
อืม
ก็คือนับตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนไปจนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมค่ะ
อืมนี่
เมื่อวานออกมาเป็นเอกสารจากสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
อ่ะก็แปลว่า ก็ยังพอมีเวลาใช่ไหม
ก็ให้ขยายได้ สิบห้า วันถึงวันที่ สาม พฤษภาคม
แต่ประเด็นที่น่าคิดต่อไปก็คือจะไต่สวนไหม
อ่า
อันนี้ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะถ้าส่งเอกสารเพิ่มเติมแล้วศาลจะเปิดไต่สวนไหม
อืม
เมื่อวานนี้ ก้าวไกลเนี่ยเขามีวิธีการทำงานแบบเขามีการกำหนดไทม์ไลน์การทำงาน เมื่อวานนี้ดูเหมือนจะเป็นสสบัญชีรายชื่อสุสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิ พรรคก้าวไกล ออกมาเปิดประเด็นเกี่ยวกับกฎหมายฉบับหนึ่งเกี่ยวกับถนนหนทางที่รัฐบาลตีตกไปเหมือนเป็นวาระเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้แถลงอะไรวันนี้แถลงอะไร แต่ประเด็นหนึ่งที่ถูกถามถึงเรื่องนี้เนี่ยน้องไบร์ท กรณีคดียุบพรรค คุณสุรเชษฐ์ใช้คำว่าอะไรนะ อะไรคุณพ่อรู้ดีอะไร
อืม
ฟังคุ้นๆไหม เป็นคุณพ่อรู้ดีตรงไหนเดี๋ยวพี่หาสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไบร์ทหานิดนึงนะคะ
เออเน่เน่เน่
เมื่อกี้ไบร์ทเห็นอยู่
คุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิบัญชีรายชื่อก้าวไกลบอกปากกาอยู่ที่เขา ตนและเพื่อนสสก้าวไกลต้องทำให้ดีที่สุดเชิงกฎหมายสู้เต็มที่ ขวัญกำลังใจยังดีเยี่ยม เชื่อว่าถ้าตัดสินใจกันถ้าตัดสินกันด้วยเหตุผล
นี่ไง
ก้าวไกลไม่ควรจะถูกยุบ เหมือนเราคบกับเพื่อน ไม่ควรมีพ่อรู้ดีที่ไหนมาบอกว่าไม่ควรคบกัน ถ้าอุดมการณ์ไม่ดี ประชาชนลดความนิยมก็ต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ใช่มีพ่อรู้ดีไม่กี่คน สั่งว่าห้ามคนสิบสี่ล้านคนมาคบเป็นเพื่อนกันไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นอันนี้เสียงจากคุณสุรเชษฐ์น้องใบ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
บอกบ้านเมืองอ่ะมันไม่ยุติธรรมมันเป็นแบบนี้แต่ว่าทุกวันนี้เราก็ยังทำให้ดีที่สุดนะคะ
อืม
เราก็ไม่ได้อยากให้พรรคก้าวไกลโดนยุบ แล้วก็เชื่อว่าถ้าตัดสินกันด้วยเหตุผลอะไรจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะถูกยุบค่ะ
อืม อืม
แล้วก็อย่างที่พี่ยุทธบอกมันเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ไม่ใช่พี่บอกแกบอก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เออ เออ
เหมือนเราจะคบกันเป็นเพื่อนเนี่ยไม่ควรมีพ่อรู้ดีที่ไหนมาบอกว่าไม่ควรคบกัน
เออ
ดังนั้นมันไม่ควรจะถูกยุบพรรคค่ะ ถ้าอุดมการณ์ไม่ดีเดี๋ยวประชาชนเขาลดความนิยมไปเองมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เออ
ไม่ใช่ว่ามีพ่อรู้ดีไม่กี่คนมาสั่งห้าม สิบสี่ ล้านคนนี้มาคบกันเป็นเพื่อนเนี่ยมันไม่ควร
อืมอ่ะน้องไบร์ทคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก้าวไกลเขาคิดว่ายุบหรือไม่ยุบดี อันนี้วิเคราะห์เมาส์มอยท่านผู้ชมคิดนะ
ไบร์ทว่า ไบร์ทว่าเขาไม่น่าอยากให้มันคาราคาซังแบบนี้ คือเอาสักทางหนึ่งถ้ายุบก็ยุบเลย เขาก็เตรียมทุกทุกซีนาริโอไว้แล้ว
อ้าว คือถ้าไม่ยุบมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ
ใช่
แต่ว่าถ้ายุบแปลว่าจะมีกรรมการบริหารจำนวนหนึ่งถูกตัดสิทธิ์ซึ่งเขาไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เกินสิบคน
ค่ะ
ถูกไหม แต่คุณคุณพิธาบอกไม่ใช่เหรอ ฉันเป็นดังบุมบแรง
ขว้างไปยิ่งแรงยิ่งไกลจะยิ่งกลับมาเร็วและแรงกว่าเดิม
ติดเทอร์โบเลย
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นยุบดีกว่าไหม
อืม คือถ้าในมุมก้าวไกลอ่ะ เอาสักทางหนึ่ง คือไม่ยุบก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าไม่ได้สนับสนุนให้ให้ยุบพรรค
อ๋อหลักการหลักการใช่ไหม
ไหนก็ตามอยู่แล้วใช่ค่ะ หลักการคือก้าวไกลเขาไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการยุบพรรคไม่ว่าจะพรรคไหน
เออ อืม
ใช่ไหมคะแต่ถ้ายังไงวันหนึ่งต้องถูกยุบอ่ะ
อืม
ยุบเลยดีกว่า เขาก็พร้อม
ฮะ
พร้อมรับ
เอออย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
เออไม่รู้นะ อ่ะท่านผู้ชมคิดเห็นกันยังไง ยุบไม่ยุบ อ่า ยุบไม่ยุบ ยุบไม่ยุบ อืม เออเพราะ พรรคที่ถูกยุบไปอนาคตใหม่ ทุกวันนี้ธนาธรปิยบุตรก็ยังคุณช่อพรรณิกาก็ยังเคลื่อนไหวได้
คณะก้าวหน้า
เพียงแต่มีตำแหน่งแห่งที่ไม่ได้ถูกไหม
ค่ะ
ทางการเมืองอ่ะ หาเสียงก็หาได้ด้วยเป็นผู้ช่วยสสผู้ช่วยหาเสียง
ใช่
เออและอย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ไปคู่กับสสเลย
อืม
คุณธนาธรน่ะที่ไปรณรงค์เรื่องสมัครสวน้องไบร์ท
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไง
เดี๋ยววันวันนี้ สี่สิบแปด เดี๋ยวจะไปอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะกำหนดการของคุณธนาธร
อืม
สิบโมงเช้าค่ะจะเดินสายภาคใต้ค่ะ
อืมอืม
จบสงกรานต์แล้ว คุณธนาธรบอกว่าทีมคณะก้าวหน้าก็จะมีตัวคุณธนาธรกับครูจุ้ย ครูจุ้ย ครูจุ้ย ครูจุ้ยกุลธิดาค่ะ
อืม
จะแบ่งกันไปพบปะประชาชน ร่วมกันใช้สิทธิ์ของประชาชน
อืม
ใช้เงินจากกระเป๋าประชาชน แฮ็กระบบเลือกสวที่ไม่ได้มา ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อประชาชนกัน
นี่เขามีกำหนดการเนี่ยจะไปสุราษฎร์วันนี้ สิบโมงเช้า อำเภอเมืองสุราษฎร์
ค่ะ
พรุ่งนี้สิบเก้าเมษายนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช นี่ แล้วก็จะไปภูเก็ตวันที่อีกอีกคณะของคณะก้าวหน้าเอาไม่ใช่สสดิคณะก้าวหน้าครูจุ้ยจะไปภูเก็ตสิบเก้าเมษายนสิบเก้าวันเลย
สิบเก้า พรุ่งนี้ค่ะ วันศุกร์
เอาคุณเศรษฐาไปนะ
อืม
นายกเศรษฐาไปภูเก็ต ไปติดตามความคืบหน้านะ
อืม
กำหนดการออกมาแล้ว อ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องไอติมเมื่อวานนี้เราบอกไปแล้วไม่ต้องพูดซ้ำแล้วน้องไบร์ท
ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมคิดว่ายังไงยุบหรือไม่ยุบ ยุบหรือไม่ยุบ อ่า ยุบหรือไม่ยุบ อืม อ่ะว่ากันต่อไปอีก ไหนค่อยๆไล่สักนิดหนึ่ง ไหน เออ อ่ะน้องไบร์ท
ค่ะ
มาดูเรื่องนี้
คุณผู้ชมแสดงความเห็นยุบไม่ยุบ
อืม
ยุบไม่ยุบ
ฮะ เออ ยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบ อืม ฟังเพลงพี่เต้นหรือยังไอไปหาซิ เขาออกเพลงนะ พี่ฟังแวบๆเอาเต้น
อ๋อคุณเต้นเหรอคะ พี่เต้นณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิสายเกลือ
เพลงร้องว่าอะไรอะคะ
เขาเป็นเพลงแนวใหม่ด้วย เมื่อวานพอดี ไม่รู้เป็นอะไรร่างกายสูญเสียการควบคุม ตัวมันจะแตก เลยไม่ได้สนใจเลย อ่าไหนดูยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบมา เขาไม่ได้อยากให้ยุบค่ะไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคไม่ต้องการยนยุบแต่ถ้าเขาคิดว่า แต่เขาคิดว่าถ้าพรรคจะโตก็ควรโตจากความสามารถของพรรค อ้าวคิดเห็นยังไง อืม คือ ยังไง
ยุบอะไรดี คุณผู้ชมมียุบอย่างอื่นด้วย
ไม่ให้ยุบช่องสาม ฮะ เนี่ย เดี๋ยวนี้การเมืองทำให้คนอารมณ์รุนแรงนะ จริงๆเชื่อพี่ไหม
ค่ะ
อารมณ์รุนแรงแล้วอารมณ์แรงเท่าไหร่เนี่ยเหตุผลมันจะหายไป
อืม
น้องไบรท์อันนี้ไม่ได้เกรงอะไรยังไงนะเพียงแต่บอกให้ฟัง เพราะบางทีไปติดตามหลังๆพี่ต้องถอยห่างมาจากบางโลกแล้ว รู้สึกว่าตัวเองจะมีความรุนแรงเกินไปสักนิดหนึ่ง น้องไบรท์นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ถอยห่างออกมา